รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีป้าเปิดตัวโครงการ Transform ตลาดสดยุควิถีใหม่ พร้อมเดินหน้าติดอาวุธดิจิทัลแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ร้านค้า หาบเร่แผงลอย มุ่งยกระดับการบริหารจัดการร้านค้า สร้างโอกาสทางการตลาด เพิ่มช่องทางการจำหน่าย จัดส่งสินค้า ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผู้บริโภคยุคดิจิทัล เปลี่ยนทุกการซื้อขายสู่โลกออนไลน์ ปรับทุกไลฟ์สไตล์สู่สังคมไร้เงินสด นำร่องพื้นที่ หก จังหวัด ครอบคลุมผู้ประกอบการ สามหมื่น ราย เล็งขยายการรับรู้สู่ปริมณฑล สี่ จังหวัด และเตรียมเดินหน้าเฟสสองอีก ยี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ หวังขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เศรษฐกิจดิจิทัลเต็มรูปแบบ คาดว่าการดำเนินงานในเฟสแรกจะช่วยสร้างรายได้มากกว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ
เป็นแนวคิดที่เราอยากจะส่งเสริมพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของขายอาหาร ขายของชำขายของในตามตลาดต่างๆเนี่ยนำเทคโนโลยีดิจิตอลสมัยใหม่ไปใช้ เช่นเรื่องระบบคิว ระบบการสั่งสินค้า ปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพขายได้ดีขึ้น จริงๆก็คือจะไปทุกตลาดอะดีป้านะครับ และกระทรวงดิจิตอลเนี่ยจะมีโครงการดีๆ เพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิตอลในประเทศหลายโครงการนะครับ
จังหวัดเพชรบุรีร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพชรบุรี โดยการสนับสนุนจากมูลนิธิการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในพระราชูปถัมภ์ยกระดับความปลอดภัยในการดูแลนักท่องเที่ยว พร้อมติดตั้งเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้า เอ อี ดี แก่แหล่งท่องเที่ยวในเพชรบุรีจำนวน สาม เครื่อง มีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบ จังหวัดเพชรบุรีถือเป็นจังหวัดนำร่องในการเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา จึงเตรียมพร้อมเพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยว พร้อมกันนี้ทางมูลนิธิยังมอบชุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขั้นพื้นฐานอีกหนึ่งชุด เพื่อติดตั้งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกด้วยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ จับมือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมผ่านการยกระดับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี Startup และกิจการเพื่อสังคมระดับท้องถิ่นภายใต้นิลมังกรแคมเปญคัดเลือก ยี่สิบ ทีมสุดท้ายจากสี่ภาคทั่วไทยแข่งขันในรูปแบบรายการโทรทัศน์นิลมังกร The Reality นำธุรกิจฝ่าวิกฤตกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่นตั้งเป้าสร้างมูลค่ากว่า หกร้อยสามสิบ ล้านบาท
เป็นการที่จะนำเสนอวิถีของคนที่จะทำนวัตกรรมในระดับธุรกิจที่เริ่มต้นที่เป็น เอส เอ็ม อี ให้กับคนที่อยากจะทำธุรกิจด้านนวัตกรรมในอนาคตได้เห็น ซึ่งมันมีความหลากหลายนะครับ มีหลากหลายสาขาหลายวิธีการ จะทำให้เราเข้าใจว่าเออนวัตกรรมจริงแล้วมันไม่ใช่เป็นสิ่งประดิษฐ์แล้วก็ขายได้อย่างเดียว
ตัวอย่างหนึ่ง เอส เอ็ม อี ที่นำอาหารพื้นบ้านของล้านนาประยุกต์กับอาหารสไตล์โมเดิร์นจนเป็นน้ำพริกรสชาติล้ำเข้าได้กับทุกเมนูค่ะ
การที่เราเป็นเชฟนะคะแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการนะคะการที่ได้เข้าร่วมโครงการ The นิลมังกร The Reality อะค่ะทำให้เรามีมุมมองในการทำธุรกิจที่กว้างขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้าค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดับเพลิง ฟลาเม็กซ์ เองก็เช่นกัน แนวคิดเพื่อการใช้งานง่าย สะดวก พร้อมรักษาความปลอดภัยได้อย่างรวดเร็ว หรือผลิตภัณฑ์ใกล้ตัวของคนรักแมว สายแมว Hide and Seek ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งคนและแมว ให้กำลังใจกันได้ในรายการนิลมังกร The Reality นะคะ ดี อี เอส และ ดีป้า ประกาศความร่วมมือเดินหน้าโครงการ Hack Thailand ภายใต้แนวคิด New Normal Digital Possibilities เพื่อส่งเสริมและยกระดับทักษะดิจิทัลแก่ประชาชน เชื่อว่าดิจิทัลสร้างให้ทุกโอกาสเกิดขึ้นได้ สามารถเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้นไป จัดให้มีการแข่งขันแล้วคัดเลือก สิบ ทีม นำผลงานไปต่อยอดในการใช้งานจริงกับหน่วยงานต่างๆ พร้อมกันนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดนิทรรศการด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลให้เข้าชมฟรีที่เลเจนด์สยามและสวนนงนุช คาดว่าจะสร้างผลเชิงเศรษฐกิจได้มากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
ก็ Hack Thailand ก็เป็นโครงการที่อยากให้ทั้งเยาวชนและพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับเข้ามาแข่งขันกันเป็นการส่งเสริมให้คนให้ความสนใจตื่นตัวในเรื่องของการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ในการแก้ปัญหาให้กับประเทศ คือด้านการเกษตร การท่องเที่ยว แล้วก็ด้านการขนส่งโลจิสติกส์นะครับมี สาม ด้าน ผมว่าเชื่อว่าต่อไปทุกประเทศในโลกนะครับก็ต้องแข่งขันกันด้วยด้วยดิจิตอลเทคโนโลยี
ภายในงานชาคริตแย้มนามได้ร่วมกับผู้บริหารดีป้าบรรยายพิเศษการทำเกษตรแนวใหม่และหลักสูตร Hack Thailand Online Learning แก่ผู้สนใจอีกด้วยค่ะ โรสโก ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสกินแคร์ โดยคุณแวววันกันนันทรผู้บริหาร ฉลองครบรอบ สาม ปี เปิดตัวมาดามแป้งพรีเซนเตอร์เลอออกซิเซรั่มคุณภาพ ผลิตจากประเทศฝรั่งเศส พร้อมเปิดตลาดในประเทศไทยเพื่อดูแลสุขภาพผิวคนไทย ภายใต้สโลแกน เมื่อกาลเวลาฆ่าเราไม่ได้ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ สร้างสินค้าที่ดีที่สุดเพื่อลูกค้า สร้างชีวิตที่ดีที่สุดเพื่อ partner ค่ะ
ภูมิใจที่โรสโกเนี่ยนอกจากจะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแล้วเนี่ยยังสร้างงานให้กับ partner ซึ่งทราบว่า partner เนี่ยมีอยู่มากมาย
ค่ะ
นะคะแล้วก็เขามี passion มีความตั้งใจจริง มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะก็ภูมิใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากล็อกซี่นะคะของโรสโกนะคะ
ค่ะ เมื่อกาลเวลาฆ่าเราไม่ได้ค่ะ <chuckles>